สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับของพายรักทุกคนทุกท่าน สวัสดีช่วงยามเย็น นี่ก็จะเอายอดรักออกไปอาบน้ำเข้าหลัก <coughs> แล้วก็ช่องพายยอดรักก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ของสายฝนนะครับ ที่ได้ซื้อไม้กันสั่นส่งมาให้ ก็
ดีใจนิดนึง
ดีใจด้วยที่มีแม่ตาซื้อไม้กันสั่นมาให้ช่องพายยอดรัก
พยายามทำคลิปให้ดีที่สุดจะถ่ายไม่ต้องสั่น
ก็ขอขอบคุณมาก
ให้ไว้
ก็
ขอบคุณอย่างเดียว
สำหรับไม้กันสั่นนี้ก็ขอให้เจ้าของมีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้อย่างไม่ขาดสาย คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา มีเงินใช้ตลอดปี อย่างไม่ขาดมือเด้อ นี่พายยอดรักก็อ้วนอุดมสมบูรณ์ ยืนกินอ้อยแบบสบายใจเพราะว่าช่องเราได้ไม้กันสั่นใหม่ แล้วก็ทำได้มาลองเป็นครั้งแรก นี่ก็
รู้สึกตื่นรู้สึก
รู้สึกดีใจ
และตื่นตันใจตื่นเต้น
ตื้นตันใจตื้นตันใจที่ เอฟ ซี ส่งมาจาก เห็นควานต้นบอกว่าประเทศอยู่ประเทศไหน
จากไหนไม่รู้
หลวงพี่ก็ลืมแล้ว หลวงพี่เหมาลืมแล้วอยู่ประเทศไหน
โอ้โหแล้วไม่ได้ครับมัน
ก็ไม่ได้ถาม ถามความควานต้นบอกอยู่แต่ว่า แต่ว่าลืมลืม ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ร่ำรวยเงินทอง
พอตอนนี้มือดีท้องแล้ว
นุ่นก็พายขวัญไอ้โอ้ยไม่ใช่พายขวัญพลัง น้องขวัญก็เป็นช้างวัดเหมือนกันช้างเป็นเด็กวัด ก็ได้อยู่ใกล้ๆกับพายยอดรัก
อยู่กับเจ้าสัว
อยู่กับ <laughs> อยู่กับเจ้าสัวหลวงพี่เขาบอกอยู่กับเจ้าสัว เจ้าสัว นี่ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จ๊ะที่ว่ายอดรักใส่ปลอกขาเพราะว่าเป็นช้างพาย ต้อง save ช้างแล้วก็ save ควานด้วย เป็นช้างพาย เราก็จะไม่ประมาท ก็รู้สึกดีใจกับ ไม้กันสั่นของโยม ที่โยมส่งมาให้ ที่แฟนคลับส่งมาให้ ก็พอยอดรักก็ยืนกินอย่าง มีความสุข หลวงพี่หมอบอกว่าดีใจ ตื้นตันใจที่ โยมได้ส่งไม้กันสั่นมาให้ช่อง ของเรา อันนี้ก็เป็นภารกิจช่วงเย็นๆ ก็จะเอาพ่อพายออก ไปดื่มน้ำ แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็เข้าหลัก ที่หลับที่นอนของเขา ตัวนี้ก็เป็นหลัก ที่ไว้ มัด ช่วง กลางวัน ตัวนู้นก็ ตรงนู้นที่มีอ้อยนู่น ที่หลวงพี่เหมาเดินมานะตัวนั้นหลัก ประจำเขากลางคืนที่หลับที่นอนของเขา ก็ยังไม่มี โครงหลังคามีอะไรกับเขาหรอก พายยอดรักก็อยู่แบบ ชิวๆก็อยู่อย่างนี้มา เป็นสิบสิบกว่าปีแล้ว อันนี้เราจะได้ พาพ่อพายออกนะเดี๋ยวเราหลวงพี่เมาเขาก็จะได้ ปลดโซ่แล้วเราก็ หลบทางเขาก่อน ไปทางไหนเอาไปกินน้ำไหมนี่ ก็เดินมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช้างพาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ปะปะ
เพราะว่าเราต้อง
ปะ
save ของเขาไว้ เพราะว่ามันอันตรายช้างพายเราต้องใส่ปลอกขา
มา มาเราปัน
ล้อมปั้น เราปั้น
มามามา
พ่อหนุ่มที่รูปหล่อ
มา มามา
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ที่ว่าหลวงพี่เลี้ยงช้าง เรื่องศึกไม่ต้องถามหลวงพี่บอก เสียน้อย เป็นช้างพายเราต้องใส่ปลอกขาทุกเชือก เพราะว่าอันตราย แล้วก็ตอนที่เขาเจ็บขานั้นเราจะถอดออกช่วงนั้นช่วงหนึ่ง แต่นี้เขาสมบูรณ์หายทุกส่วนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่ สมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็ พร้อมจะ มีความรักนี่ เราต้องใส่ไว้เพราะว่าเขาสมบูรณ์ ช้างสมบูรณ์ แต่ว่าควานหรือว่าหลวงพี่เหมาก็ เจ็บออดๆแอดๆ
พูดไทยดง
ใครสนใจจะมาดูยอดรักก็มาได้ที่วัดป่าเจียง ช่องพายยอดรักวัดป่าเจียงยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเสมอ มาเที่ยวมาชม มาเยี่ยมเยียมกันได้นะครับ รูปหล่อสุดๆก็คือ พ่อยอดรัก
โลคันเทพ
หล่อขั้นเทพ ของวัดป่าเจียง
เดี๋ยวจะพบ
อืม ในยุทธภพละเอายุทธภพเลย
เห็นว่าโลยังไม่พอไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องส่งรูปมาให้ดู
อืม ใครไม่เคยเห็นช้างกินน้ำก็มาดูได้ที่วัดป่าเจียงนี่ ยอดรักกินน้ำใครไม่เคยเห็นยอดรักกินน้ำนี่
มีสมบูรณ์แล้ว ฮะ
เราก็จะ
โอ้โห
ดูยอดรักไปเรื่อยๆ จะอาบน้ำ นี่ความหล่อของเขาสุดยอดเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา หันตูดหันตูด เอาไหม หันตูดทำไม ง่วงหาอะไร ไปเลยป่ะ
อาบน้ำยังอาบมือเราโป๊ะเราไป
อ๋ออาบทุกวันแล้ว นั่นก็จัดไป ตามพ่อพายไปเลย หลวงพี่เหมาบอกว่า อาบทุกวันแล้ว เดี๋ยวจะหนาวตายเขาอ่ะโอ้ นุ่นก็ตาตุ๋ยคนดังนุ่นนุ่นไปแล้วนุ่น เออ ไม่มองกล้องเลย ไปไป นี่ก็ เอ๊ะไป มี แอบแอบดึงนิดนึง นี่ก็น้องขวัญ น้องขวัญ พ่อพายไปเดิน ดูพ่อพายกันต่อเดินตามพ่อพายไปเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ที่ว่าใส่ปลอกขา แล้วก็เดินตาม ยอดรักไปเข้าหลัก เข้าที่หลับที่นอน เก็บเก็บ ไปเลย กำลังเดิน หลวงพี่เหมาคุยกับใคร อืม นี่ก็ กำลังเปิดประตู เข้าบ้านของเขานี่ มีประตูแบบรีโมทด้วย บ้านของเขามีประตูรีโมท ระบบมือ ระบบสัมผัสเหรอ
ระบบ
อืม เข้าหลักแล้ว ที่หลับที่นอนของเขา อ่า โชว์ โชว์ความหล่อเมื่อกี้ ฮะ ปิดประตู
วิธีทำวิวิธีทำได้วิธีทำปิดประตูอยู่
เออเดี๋ยวมาดูนี่วิธีปิดประตู นี่ก็เอามือจับแล้วก็ดึงมา นี่ ออกแรงนิดนึง
แบบนั้นกันบ่โบก็บ่ฮู้ได้
<laughs> ออกออกแรงนิดนึง อืม นี่ เป็นประตูเลื่อน
อัตโนมัติ
ใช่ เออ เดี๋ยวเด้อผมยาวไปคุณเด้อ นี่ก็หลวงพี่เมากำลัง ใส่ โซ่ให้ พ่อพายเรา
ตอนชื่ออะไรชื่อปกิตะ
อืม
พ่อชื่ออะไร จำตะโกโล แม่ชื่อจันตคาม
รูปหล่อมากครับ พ่อพาย เข้าหลักเข้าที่หลับที่นอน เนี่ยจิตวัตรของหลวงพี่ก็เก็บขี้ช้างให้ครับ เก็บขี้ให้กับพ่อพายยอดรัก วันนี้หลวงพี่เจอของดีเปล่าครับ
ไม่มี
อ๋อมีแต่เม็ดบักมี่
มีแต่บักมี่
<laughs> เออกิจวัตรของ ประจำวันของหลวงพี่ เก็บขี้ช้าง ให้กับพ่อพาย
มึง ใครก็เดิน
นี่ เมื่อเช้าก็ ลอยพ่อยอดรัก สะกิดไว้นิดนึง
อืม มาหาอะไร
สะกิด ใส่ควานขวัญ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพายยอดรักด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศที่ว่าส่ง ไม้กันสั่นมาให้ พายยอดรัก ขอให้
ช่องของเราไหม กับช่องของเรา
ที่ส่งมาให้กับช่อง ของเรา และก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญ
จะทำคลิปดีๆต่อไป ทำ
คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
จะขยันทำคลิปอีกต่อไป
<laughs> และจะขยันทำคลิปและก็จะทำให้ดีกว่านี้ ดีกว่าเก่าขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
มันเกี่ยวกันยังไงนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
ใครบอกเราจ้ะจะซื้อไปทิ้งเนี่ยให้เรื่อยๆ